ท่านฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสิ่งใจวันนี้ นำสารมาฝากท่านอีกครับ เป็นสารต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนนี้ เมื่อวันก่อนนั้นได้เรียนฝากท่านว่าด้วยเรื่อง ข่าวการศึกษา สำหรับท่านที่ต้องการที่จะเป็นครู โดยได้นำข่าว จากสพฐ ซึ่งสพฐนั้นท่านได้ ประกาศกำหนดการ รับสมัครสอบผู้ที่ประสงค์จะ เป็นครู ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ได้เรียนฝากท่านไปเมื่อวันก่อนนั้นนะครับทีนี้มันมี บางท่านอาจจะสงสัย บางท่านจะสงสัย <laughs> สงสัยอะไร สงสัยในการที่จะ ไป สมัคร ว่าจะไปสมัครในสังกัดสพมหรือสพป <laughs> เนื่องจากเขตการศึกษาของสพฐนี่ มันมีโรงเรียนหลายประเภท นะครับ มีทั้งประเภท ประถม ประเภทมัธยม ตลอดทั้ง การศึกษา พิเศษด้วยนะครับเนื่องจากว่า คุณครูนี่ คุณครูที่สังกัดสพฐเนี่ยมีทั้งระดับประถมและระดับมัธยม <laughs> อันนี้มันมีคนสงสัยอยู่จริงๆว่าจะสมัคร สายไหนดี นะครับ อยากจะเรียนฝากท่านที่เคารพฝากเป็นเป็นข้อคิดนะ ฝากเป็นข้อคิด อันดับแรกฝากเป็นข้อคิดแบบนี้ ท่านต้องการที่จะ สอนในระดับไหนอย่างนี้ดีกว่า ระดับประถม หรือระดับ มัธยม อันดับแรกท่านต้องถามตัวเองก่อน แต่ขอเรียนก่อนว่าคนที่สำเร็จการศึกษา ที่สำเร็จการศึกษาในเอก เอกปฐมวัย <laughs> ใครสำเร็จการศึกษาเอกปฐมวัย ท่านอาจจะไม่มีตัวเลือกแล้ว ท่านที่สำเร็จการศึกษาระดับปฐมวัย ท่านเรียนการศึกษาสายวิชาเอกปฐมวัยมาเนี่ย ท่านคงต้องไปเลือกมัธยมเนี่ย ไม่ได้หรอก ท่านควรจะต้องไป สายเดียวคือไปสมัคร สายประถม นะครับ ไปยื่นใบสมัครเข้าไปในสพป ก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมศึกษา เมื่อท่าน จบปฐมวัยมา คงไม่มีตัวเลือกอะไรมากมายนะครับ สำหรับท่านที่จบ สาขาวิชาเอกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเอกวิทย์คณิตอังกฤษไทยสังคมพละ อะไรก็แล้วแต่ถ้าจบพวกนี้ ท่านสามารถที่จะเลือกได้ว่าท่านจะไป ยื่นใบสมัคร ใน เขตมัธยม หรือในเขตประถมศึกษา ท่านสามารถเลือกได้ นะครับ ข้อสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ท่าน ต้องการที่จะสอนระดับไหน <laughs> จะสอนเด็ก ตั้งแต่ป หนึ่ง ปสอง ปสาม ปสี่ ปห้า ปหก หรือจะสอนเด็กม หนึ่ง มสอง มสาม มสี่ มห้า มหก นี่ อยู่ตรงนี้ <laughs> นะ ท่านไปเลือกดูเป็นนึกดู ที่นี่มีข้อสังเกตอยากให้ท่าน ถือเป็นข้อพินิจ เผื่อเป็นตัวเลือก มีข้อสังเกตยังไง เด็กทั้งสายประถมก็ดีสายมัธยมก็ตามเนี่ย มันจะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของ พฤติกรรมเด็ก นะพฤติกรรมเด็กนะ พฤติกรรมเด็กที่ว่าคืออะไร คือเด็กประถมศึกษาเนี่ย ตั้งแต่ประถมหนึ่งไปถึงประถมหกเนี่ยนะครับ เท่าที่ตัวเองสังเกตมานะเท่าที่สังเกตมานะ เด็กประถมนี่ ถ้าเป็นประถมต้น ถ้าเป็นประถมต้นหมายถึงปหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยครับเรียกว่าประถมต้นเนี่ยครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณครูท่านอื่นจะเห็นหรือเปล่าแต่ตัวตัวกับผมเองเนี่ยมองว่า เด็กประถมศึกษาชั้นปสาม ชั้นปสาม ถ้าสังเกตดูเนี่ย ถ้าพูดถึงความดื้อความซนของเขาเนี่ย ถือว่าในชั้นปสามเนี่ย พอสมควร นะปหนึ่งปสองไม่เท่าไหร่อยู่เด็กเล็ก มาปสามเนี่ย ค่อนข้างจะซนเยอะ <laughs> อันนี้เป็นประสบการณ์เจ้าของเคยสอนประถมศึกษามานะ เด็กปหนึ่งปสองปสามปสี่เนี่ยอยู่ในชั้นปสามเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่กำลังซน <laughs> แต่ก็ซนแบบน่ารักแบบเด็กๆนะครับ ที่นี่ พอมาถึง ประถมปลาย อันนี้ไม่ทันไรแล้วเพราะเขาเริ่มเขาเริ่มเขาเริ่มโต ใกล้ที่จะไปเป็น เด็กหนุ่มแล้ว จะเข้าไปสู่มัธยมแล้วไม่เท่าไหร่เท่าที่เห็นมาเนี่ยก็จะ เห็นเฉพาะ ชั้นป สาม <laughs> แต่ถ้าไปพูดถึง มัธยม มัธยมนะ มัธยมเนี่ย ตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกเนี่ยมไหนที่เห็นสังเกตเห็นว่า ค่อนข้างที่จะดื้อซน แต่ก็ดื้อซนแบบน่ารัก ในระดับมัธยม <laughs> ในมัธยมนี่ เท่าที่สังเกตมา มัธยมต้นก็คือม สองม สองก็กำลังซน <laughs> แต่ก็ซนแบบน่ารัก นะ เมื่อจบมัธยมต้นม สามไปแล้ว พอไปถึง มัธยมปลายม สี่นี่ก็ เป็นลักษณะของการดื้ออีกแบบหนึ่ง แต่เป็นการดื้อแบบค่อนข้างจะเข้าสู่ วัยหนุ่มสาวม สี่นะ นะ เพราะฉะนั้น พูดถึงพฤติกรรม ของเด็ก ที่คุณครู ผู้เฒ่าเนี่ยพบมาเนี่ยก็จะเห็นม สองแล้วก็ม สี่ ที่มีพฤติกรรมที่ ค่อนข้างจะดื้อหน่อย <laughs> ไม่ทราบว่าคุณครู ท่านอื่นๆ อาจจะไม่เห็นอย่างนี้ก็ได้แต่ที่ตัวเองเล่าจากประสบการณ์ฝากสำหรับผู้ที่ กำลังจะเป็นครู <laughs> นะ อันนี้เรื่องของ พฤติกรรมเด็กๆทั้งประถมต้นเอ้ยทั้งมัธยมแล้วก็ทั้งประถมศึกษาเอามาฝากอย่างนี้ก่อน อันนี้พูดถึงเรื่องของพฤติกรรมของเด็กๆฝากท่านที่จะไปสมัครสอบครู เผื่อเป็นตัวเลือกว่าจะไปสายประถมหรือจะไปสายมัธยม อันนี้ประเด็นที่หนึ่งเป็นข้อคิด ประเด็นที่สองเป็นข้อคิด เป็นข้อคิดสำหรับคนที่จะสมัครสอบครูผู้ช่วย ในช่วงเดือนหน้าเนี่ยวันที่เก้ากคเนี่ยนะ ประเด็นที่สองที่อยากฝากก็คือว่า เรื่องของ เรื่องของเนื้อหาสาระที่จะสอน เรื่องของเนื้อหาสาระที่จะสอน วิชาที่จะสอน ถ้าไปเลือกสายประถม ถ้าไปเลือกสายประถมนี่ บังเอิญว่าถ้าเราไปเลือก สถาบันโรงเรียนขนาดเล็ก ถ้าท่านไปเลือกสถาบันโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งอาจจะอยู่ตามตำบล ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแล้วอยู่ตามตำบลเนี่ยคุณครูไม่ครบ วิชาเอกไม่ครบ สายชั้นแต่ละชั้นก็ไม่ครบ นะฟังให้ดีๆนะท่านอย่าไปสายประถมนะ ถ้าท่านเป็นเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กนะ อยู่ตามตำบลน่ะ คุณครูมี สามสี่คนหรือคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย เคยเจอมาแล้ว <laughs> โรงเรียนขนาดเล็กบางบางแห่งอะนะ นี่ที่พูดย้อนหลังเมื่อหลายสิบปีก่อนนู้นเดี๋ยวนี้อาจจะมีก็ได้ ครูน้อยหนึ่งคนแล้วก็ครูใหญ่อีกหนึ่งคน นี่อดีตเขากึก <laughs> เดี๋ยวนี้อาจจะมีผอหนึ่งคนแล้วก็มีครูน้อยอีกสองสามคน อย่างนี้ ถ้ามีผออีกหนึ่งคนแล้วก็มีครูน้อยอีกสองสามคน หรือห้าคนอย่างเนี้ย แต่นักเรียนมีตั้งแต่ อนุบาลหนึ่งสอง สามแล้วปหนึ่งถึงปหก แต่ครูมีห้าคน ห้ากับผู้อำนวยการ ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ท่านไปเลือกถูกขนาด โรงเรียนขนาดเล็กแบบนี้ ท่านเอก ภาษาอังกฤษมาสมมุติว่าท่านจบภาษาอังกฤษมา ท่านไม่ได้สอนเฉพาะวิชาวิชาภาษาอังกฤษนะ ถ้าครูมีน้อยแบบนั้นนะ ท่านอาจจะเหมาไปหลายวิชาก็ได้ นอกจากสอนภาษาอังกฤษแล้วจะสอนภาษาไทยสอนสังคมสอนพละ มันเป็นไปได้เพราะว่าคุณครู ไม่ครบชั้นเนี่ย วิชาเอกไม่ครบเนี่ยคุณครูคนหนึ่งจะต้องสอนหลายวิชา อันนี้ฝากสำหรับท่านที่จะไปสายประถมนะแต่ถ้าท่านโชคดี สอบแล้ว คะแนนท่านสูงลิบอยู่อันดับต้นๆอย่างเงี้ยท่านไปเลือกก่อนท่านได้เลือกก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อน พอสิทธิ์ได้เลือกก่อนท่านก็สามารถที่จะไปเลือกโรงเรียนใหญ่ๆได้ โรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนประจำอำเภอโรงเรียนประจำจังหวัดอย่างเงี้ย ประถมนะมี ถ้าท่านมีโอกาสไปเลือกแบบนั้น ท่านก็ ปัญหาแบบนี้อาจจะไม่เจอก็ได้ ท่านจบคอมพิวเตอร์มาก็อาจจะสอนแต่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวก็ได้โรงเรียนขนาดใหญ่เขามีครูครบเนี่ย สายวิชาเอกครบ ช่วงชั้นแต่ละระดับห้องแต่ละชั้นแต่ละระดับมีครบ ถ้าอย่างนั้นอาจจะสอนตรงวิชาเอกก็ได้ ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่แน่ เท่าที่เห็นโรงเรียนประจำจังหวัดบางแห่งโรงเรียนโรงเรียนประถมน่ะประจำจังหวัดบางแห่งอะนะ เป็นโรงเรียนประถมประจำจังหวัดบางแห่งนะยังไม่ได้สอนวิชาเอกวิชาเดียวเลย ยังไปสอนวิชาอื่นด้วย อย่างเงี้ยมันมี อันนี้หมายถึงกรณีที่ท่านไปเลือก สมัครสอบ สังกัดสายประถม <laughs> ท่านก็ไม่ต้องดูท่านไม่ต้องดูท่านจะสมัครสายประถมหรือเปล่า แต่ว่า ข้อดีมันตรงไหน ข้อดีมันตรงที่ว่าสายประถมนี่เขามีตำแหน่งว่างเยอะ เขามีตำแหน่งว่างเยอะทำไมตำแหน่งจึงว่างเยอะเนื่องจากว่าโรงเรียนมันมีเยอะ โรงเรียนประถมมันมีเยอะ มันมีแทบจะทุกหมู่บ้านเลย นะมันมีแทบจะทุกหมู่บ้านเลยโรงเรียนประถมอะนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งว่างของสายประถมจะมีเยอะ <laughs> เนี่ยคือส่วนดีตรงเนี้ยส่วนดีตรงที่มันมีมันมีตำแหน่งว่างเยอะนะครับเนี่ยนี่พูดถึงสายประถมนะ แต่ถ้าไปเลือกสายมัธยม มัธยมแล้วมัธยมนี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาอยู่สอนตรงตามวิชาเอก เอกใครเอกมัน น้อยเหลือเกินล่ะน้อยเหลือเกินล่ะที่จะไปสอนวิชาที่ไม่ใช่วิชาเอก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าสมัยก่อนย้อนหลังไปสักสามสิบปี ถ้าเป็นโรงเรียนมัธยม ประจำตำบล ย้อนไปสักยี่สิบสามสิบปีนะ ถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลนะ ครูอาจจะไม่ครบทุกๆวิชาเอก ครูอาจจะไม่ครบ ทุกๆสายชั้น ทุกๆห้องเรียน อาจจะไม่ครบ อันนี้ย้อนหลังนะเมื่อ ยี่สิบสามสิบปีโน่นนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมี เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีนะ โรงเรียนมัธยมแม้อยู่ตามตำบลเดี๋ยวนี้ ก็ไม่น่าจะมีน่าจะมีครบ ถ้าไม่ครบเขาก็จะสอบบรรจุเข้าไปอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ครบเขาก็จะสอบบรรจุเข้าไปอย่างนี้แหละ นะครับ เพราะนั้น ถ้าท่านเลือกสมัครเป็นครูผู้ช่วยในสายมัธยมนี่ โอกาสที่จะสอนตรงวิชาเอกเนี่ยมีสูงมีสูง <laughs> จบวิทย์มาก็สอนวิทย์วิทย์ทั่วไปสอนวิทย์ทั่วไป จบเคมีสอนเคมีจบชีวะสอนชีวะ จบอังกฤษสอนอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นสายมัธยมนะ โอกาสที่จะสอนมั่วหลายวิชาเนี่ยไม่ค่อยจะมี ต่างจากสายประถม ตามที่กล่าวมา นี่นะ ยิ่งถ้าท่านได้คะแนนดีๆแล้วก็ไปเลือกโรงเรียนประจำอำเภอหรือมัธยมประจำจังหวัดอย่างเงี้ย อันนี้แน่นอน ไม่มีโอกาสที่จะไปสอนมั่วหรอกต้องตรงเอกใครเอกมัน นะเอกใครเอกมัน ถ้าเป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้น สามวันนี้เอามาฝากสำหรับ หลานหลานหลานแล้วกันหลานหลานไม่ว่าหลานหญิงหลานชายล่ะที่ต้องการจะเป็นครู นะ ไปคิดดู วันที่ เก้าเดือนหน้าเนี่ย ไปสมัคร ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ท่าน จะสมัครในเขตพื้นที่ใกล้บ้านหรือไกลบ้าน ไปเลือกเอา ไปเลือกเอา ดังที่วันก่อนบอกแล้วบอกว่า ถ้ามั่นใจว่าสามารถที่จะแข่งขัน ในเขตใกล้บ้านซึ่งแม้จะมีคนสมัครแข่งขันเยอะ ก็จะสู้ ถ้าอย่างนั้นก็สมัครในเขต ใกล้บ้าน แต่ถ้าไม่มั่นใจ ก็ไปเลือกเขตที่มัน พูดง่ายๆตามชายแดนดีกว่า <laughs> ตามชายแดน <laughs> ไปเลือกเขตพื้นที่จังหวัดที่อยู่ตามชายแดน อันนี้บอกอย่างนี้นะ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะมาแข่งโรงเรียนขนาดใหญ่ๆเขตใกล้บ้านมีคนลงเยอะๆเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจ หลีกไปสมัครในเขตพื้นที่ตามชายแดน อยู่สัก สามสี่ ปีห้าปีแล้วค่อยย้ายกลับบ้านเป็นครูคืนถิ่น <laughs> อันนี้ฝากไว้สำหรับหลานๆที่ต้องการจะเป็นครูนะครับขอให้เตรียมตัวให้ดี การเตรียมตัวนี่ พยายามไปดูเดี๋ยวนี้เขามีตำรามีข้อสอบย้อนหลังเยอะแยะ ไปดูเลย โลกออนไลน์มีเยอะแยะไปดู ไปดูย้อนหลังอย่างน้อยสักสามปี ไปดูปี ก่อนปีโน้น ถ้าท่าน จะสอบวิชาเอกอะไรแล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบประเภทกประเภทขอ ไปดูย้อนหลังอย่างน้อยสักสามปีถึงห้าปี ไปดูข้อสอบก่อนย้อนหลังไปสามปีถึงห้าปี ไปคลิกดูใน Google แล้วก็ปริ้นออกมา เอามาดู จนตาแฉะนั่นแหละ ดู ให้คล่องแคล่วเลยว่าว่า เขาถามยังไงเกี่ยวเรื่องนี้ ถ้าเป็นเรื่องของ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับ ข้าราชการ ถ้าเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับครู ถ้าเป็นเรื่องว่าเรื่องของ จรรยาบรรณครู ว่าเรื่องของวินัยครู เขามักจะถามแบบไหน ไปดูย้อนหลังเลย สามถึงห้าปี ไปดูเลย ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับวิชาชีพครูอ่ะ เป็นกฎหมายที่ครูควรจะทราบอ่ะ ไปดู ถ้าเป็นเรื่องของวิชาเอก คนจบไทยจบสังคมมันกันไปย้อนดู สามถึงห้าปี ไปดูว่าเขาถามยังไง แล้วไปตรองดู ย้อนหลังไป สามถึงห้าปีที่กล่าวเมื่อกี้นี้ นะ ตำรานี่ต้อง อย่าให้พลาด อยากจะบอกเป็นข้อคิดกับหลานๆ <laughs> คนเก่ง สมองดี ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ กลัวแต่คนที่ขยัน ขยัน จะต้องคิดอย่างนี้ว่าเออ เราจะไปแข่งขันคราวนี้ ฟังว่าแข่งขันนะการสอบนี่เป็นการสอบแข่งขันเขาต้องการที่จะเอาเฉพาะคนเก่งคนดี คนเก่งคนดี คนดีจะดูได้ตอน การสอบภาคคอ <laughs> ภาคคอจะเป็นการสังเกตเป็นการคัดเก่งด้วยดีด้วย เขาจะดูพฤติกรรมดูท่วงทีกิริยาต่างๆในการสอบสัมภาษณ์นะครับเขาจะดูเป็นการกลั่นกรอง นะครับ แต่ว่าในภาคกภาคขอได้เป็นการคัดคนเก่ง เพราะเมื่อเป็นการคัดคนเก่งนี่เขาต้องข้อสอบมันต้องไม่ธรรมดา มันต้องยากหน่อย นะครับเพราะนั้นคนที่จะเป็นครูจะต้องมีขยันและอดทน ดูหนังสือ ต้องให้เป็นหนอนหนังสือพูดง่ายๆเป็นหนอนหนังสือนะ เพราะนั้นดูแล้วสงสัยอะไรอะไรต่างๆพวกนี้ ถามผู้รู้บ้างก็ได้ ถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์บ้างก็ดี เรียกว่ามีที่ปรึกษาดีกว่าไม่มีนะครับ ทีนี้ เวลาดูตำราน่ะ จะจะฝากข้อคิดอย่างนี้ดูจนตีห้าตีหก นึกว่าเอ๊ะ คนแข่งขันคู่แข่งขันของเรา มันอาจจะหลับแล้วก็ได้แต่ว่าเรายังไม่หลับเรายังดูอยู่เลย <laughs> เรายังดูอยู่เลย คือการคิดแบบนี้เป็นการสร้างพลังจิตพลังใจให้กับตัวเอง เป็นการสร้างพลังจิตพลังใจกับตัวเอง นะครับ เออนี่ดูตำรามาถึงหกทุ่มแล้วเนี่ย คู่แข่งขันของเราสงสัยมันหลับแล้วว่ะแต่เรายังไม่หลับอ่ะเรายังไม่หลับ ยังดูต่ออยู่ทบทวนแล้วทบทวนอีกอะไรไม่เข้าใจอะไรสงสัย เห็นข้อสอบเก่าๆดูแล้วโอ้ ถ้าถามอย่างนี้ สบาย ถ้าถามอย่างนี้สบายถ้าท่านดูข้อสอบย้อนหลังแล้วท่านเห็นข้อสอบย้อนหลังแล้วบอกว่าเออถ้าถามอย่างนี้สบาย ท่านคิดอย่างนี้ได้แสดงว่าท่านพร้อมที่จะสอบ นะ เห็นข้อสอบย้อนหลังแล้วบอกว่าเออถ้าถามแบบนี้ฉันสบาย ถ้าท่านนึกได้แบบนี้คิดได้แบบนี้แสดงว่าท่าน พร้อมที่จะ เข้าสนามสอบแข่งขัน นะ <laughs> นี่เป็นฝากข้อคิดสำหรับ หลานๆหญิงชายที่จะเป็นครู นะ ขอให้โชคดีให้โชคดีนะนี่สารฝากเป็นข้อคิดอย่างนี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณ สำหรับทุกท่านที่ตามชมครับขอบคุณครับ